วิธีการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง สจฺจานุรกฺขณา ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงนั้นมีได้ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร บุคคลจะตามรักษาไว้ซึ่งความจริงนั้นได้ ด้วยการกระทำเพียงเท่าไร ข้าพเจ้าขอถามพระโคดมผู้เจริญถึงวิธีการตามรักษาไว้ซึ่งความจริง ภารทวาชะ ถ้าแม้ความเชื่อของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความเชื่ออย่างนี้ ดังนี้ เขาก็อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า ดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ความชอบใจของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความชอบใจอย่างนี้ ดังนี้ เขาก็อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า ดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้เรื่องที่ฟังตามๆกันมาของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีเรื่องที่ฟังตามๆกันมาอย่างนี้ ดังนี้ เขาก็อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า ดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ความตริตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อมของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีความตริตรึกไปตามเหตุผลที่แวดล้อมอย่างนี้ ดังนี้ เขาก็อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า ดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ถ้าแม้ข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความเห็นของบุรุษมีอยู่ และเขาก็ตามรักษาไว้ซึ่งความจริงกล่าวอยู่ว่า ข้าพเจ้ามีข้อยุติที่ทนได้ต่อการเพ่งพินิจด้วยความเห็นอย่างนี้ ดังนี้ เขาก็อย่าพึงถึงซึ่งการสันนิษฐานโดยส่วนเดียวว่า อย่างนี้เท่านั้นจริง อย่างอื่นเปล่า ดังนี้ก่อน ภารทวาชะ ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้แล การตามรักษาไว้ซึ่งความจริงย่อมมี บุคคลชื่อว่าย่อมตามรักษาไว้ซึ่งความจริง ด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ และเราบัญญัติการตามรักษาไว้ซึ่งความจริงด้วยการกระทำเพียงเท่านี้ แต่ว่านั่นยังไม่เป็นการตามรู้ซึ่งความจริง